ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะพูดถึง strict mode ใน JavaScript เราอธิบายถึงประโยชน์ข้อจำกัดการใช้งานและความสำคัญของ strict mode พร้อมตัวอย่างที่ชัดเจน การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น ใน JavaScript strict mode เป็นคุณสมบัติที่ถูกแนะนำใน ECMAScript ห้า อี เอส ห้า เพื่อทำให้โค้ดปลอดภัยขึ้นและป้องกันข้อผิดพลาด ด้วยการใช้ strict mode การใช้ไวยากรณ์บางอย่างที่ยืดหยุ่นมากเกินไปและคุณสมบัติที่อาจมีความเสี่ยงจะถูกปิดใช้งาน และจะมีการตรวจสอบข้อผิดพลาดที่เข้มงวดขึ้น สิ่งนี้ช่วยให้นักพัฒนาสามารถหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่คาดไม่ถึงและเขียนโค้ดที่มีความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพสูงมากขึ้น เพื่อเปิดใช้งานโหมด strict mode ให้เพิ่มคำสั่งต่อไปนี้ที่จุดเริ่มต้นของโค้ดของคุณ คำประกาศนี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งสคริปต์ทั้งหมดหรือในระดับฟังก์ชันเป็นรายตัว ตัวอย่างเช่นหากนำไปใช้กับสคริปต์ทั้งหมด คุณสามารถเขียนได้ดังนี้ หากนำไปใช้กับแต่ละฟังก์ชัน คุณสามารถเขียนได้ดังนี้ strict mode ใช้กับแต่ละ scope ดังนั้นมันสามารถเปิดใช้งานภายในฟังก์ชันได้ นอกจากนี้เนื่องจาก strict mode ถูกเปิดใช้งานโดยค่าเริ่มต้นในโมดูลแล้ว คุณจึงไม่จำเป็นต้องประกาศใช้งานแบบแยกภายในโมดูล การใช้ strict mode จะเปลี่ยนพฤติกรรมเริ่มต้นบางประการของ JavaScript นี่คือตัวอย่างหลัก ใน JavaScript ทั่วไปหากละเว้นการประกาศตัวแปรจะมีการกำหนดให้เป็นตัวแปรแบบ global โดยอัตโนมัติ แต่ใน strict mode สิ่งนี้จะทำให้เกิดข้อผิดพลาด ตัวแปรจะต้องถูกประกาศเสมอด้วย var let หรือ const คีย์เวิร์ดในอนาคตของ JavaScript เช่น implement interface package เป็นต้น ไม่สามารถนำมาใช้เป็นชื่อตัวแปรหรือฟังก์ชันใน strict mode ในโหมดปกติ this ภายในฟังก์ชันจะอ้างถึงวัตถุ global เช่น Window ในเบราว์เซอร์ แต่ใน strict mode ค่าของ this จะเป็น undefined สิ่งนี้ช่วยป้องกันข้อผิดพลาดที่เกิดจากการใช้ this อย่างไม่ถูกต้อง ในโหมดปกติการพยายามลบคุณสมบัติของ Object ที่ไม่สามารถลบได้จะถูกละเลยโดยไม่มีข้อผิดพลาด แต่ใน strict mode จะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ในโหมดปกติการประกาศพารามิเตอร์ที่มีชื่อเดียวกันหลายครั้งเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ใน strict mode จะทำให้เกิดข้อผิดพลาด คำสั่ง with สามารถลดความสามารถในการอ่านโค้ดและไม่ได้รับอนุญาตใน strict mode strict mode ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพของโค้ดในหลาย ๆ ด้าน ใน strict mode ข้อผิดพลาดที่มักถูกมองข้ามในโหมดปกติจะถูกตรวจพบ ทำให้นักพัฒนาสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นตัวอย่างเช่น
ตัว
มันป้องกันการสร้างตัวแปร global โดยไม่ได้ตั้งใจและการใช้คำสงวนผิดวิธี ใน strict mode Engine JavaScript สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของโค้ดได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ความเร็วในการประมวลผลอาจเพิ่มขึ้น การจัดการ this จะมีความเข้มงวดมากขึ้น ป้องกันการเข้าถึง Object Global ที่ไม่จำเป็น ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยของโค้ด นอกจากนี้การจำกัดการใช้คำสงวนยังช่วยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับคำสำคัญในอนาคต strict mode ถูกแนะนำใน ECMAScript ห้า และไม่รองรับในเบราว์เซอร์ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามการเปิดใช้งาน strict mode จะถูกละเลยโดยเบราว์เซอร์ที่ไม่รองรับโดยที่สคริปต์ไม่เสียหาย ดังนั้นโดยปกติแล้วสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย เมื่อมีการนำ strict mode มาใช้กับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ที่มีอยู่แล้ว การทดสอบอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ไม่คาดคิด strict mode ใน JavaScript เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากสำหรับการปรับปรุงคุณภาพของโค้ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโครงการขนาดใหญ่หรือการพัฒนาแบบทีม แนะนำให้ใช้โหมดเข้มงวดอย่างจริงจังเพื่อป้องกันบั๊กและข้อผิดพลาดที่ไม่คาดคิด รวมถึงเพิ่มความสามารถในการอ่านโค้ดและการบำรุงรักษา การทำความเข้าใจและใช้งาน strict mode อย่างเหมาะสมช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาใน JavaScript และช่วยให้การพัฒนามีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม U R L ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ การสนับสนุนของคุณช่วยให้ช่องนี้มีกำลังใจ โปรดกดติดตามช่องนี้